ล่องเรือค่ะวันนี้ล่องเรือ เย้ มาทะเลอีกแล้ว พี่เบลล่าเป็นคนขับเรือ เอ๊ะ นี่สะพานนะคะหมู่บ้าน สวยงามอารามตาเหลือเกินนี่คือสวาเกน พี่เบลล่าเป็นคนขับเรือ พี่เบลล่าขับเรือนะคะทุกคนเห็นไหม นู่น
Kommer gå snart fort
ไปทะเลกันวันนี้ไปทะเลอีกแล้ววันที่แดดดีก็ไปทะเล แดดดีเมื่อไหร่ทะเลเมื่อนั้นนะคะทุกคน เงี้เลี้ยว เลี้ยว เลี้ยวค่ะทุกคนเลี้ยว นู่นทางนู้นบ้าง สวยงาม นี่คือหมู่บ้านเรา
Hva er dette?
เบลล่ากับป๊าป๊า ขับเรือ สอนลูกสาวขับเรืออลิชาอลิสาน้อยละคะ อยู่ไหนเนาะ เฮ้ยอลิสา
Hallo.
<laughs> เราก็ วิวสวยๆสวาเกนในสวยจ้ะทุกคน นู่นแน่ สวย
Vi laga dem.
ท่าจอดเรือท่าจอดเรือตรงนี้ นี่คือท่าจอดเรือวิว
Why don't you go there first?
หนาวแล้วหนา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 ว แรงตกปลาของแม่ วิว แรงตกปลา โอ้โห โอ้ย เรานั่งทะเลกันสบายใจเลยสบายใจเลยกลัวเรือเนี่ย Hvor skal vi? Hvor skal vi? Hvor skal vi?
Hæ?
Hvor skal vi? ไม่มีคำตอบ ไม่มีคำตอบนะคะ ถามแล้วไม่ตอบเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจอดเรือก่อนมึงอีกลงหัวจักบาท โอ้ยสงสัยไปหาพวกชโลเก๋ไอลี แต่ หนาวแล้ว โอ้ยวันนี้ขับเรือไกลหน่อยนะเนี่ย มันหลบ ปลาทูหลอกไม่นัด มันบอกว่าขับเรือ2 นาทีถึงแล้วนี่มันเกิน5 นาทีมาแล้ว
อันนี้มันสะพานอะไรอ่ะ
แหม สะพานข้ามไปหมู่บ้านตรงนี้พี่ทำงานมาก่อน
อ๋อ
พี่มาทำงานช่วยคนแก่มาก่อน ทำงานช่วยคนแก่ ไอ้ทัวร์ไอ้ทัวร์
เอา
ทัวร์เอริก ฟอน ข้าฟอนดูอีฟอนตูริงันติง นู่นบรูฮาเกนนะทุกคนไกลๆหมู่บ้านตรงนู้นนะบรูฮาเกน บรูฮาเกนแล้วก็เกาะ นู่นไงบ้านยุท่าเรือตรงนั้น วิ
นี่ถ้าเราอยากไปไหนเรานั่งเรือก็ได้นี่ถ้าเรามีเรือ
ว นั่งเรือใช่ใช่ ถ้าเรารู้เส้นทางอะนั่งได้
ใช่ แต่ทูริกกับยอนเกเขารู้ใช่ไหม
มัน
เขารู้เส้นทาง
รู้มันขับมาแต่น้อยแต่น้อยแต่เล็กมันก็เหมือนเดิมเส้นทาง ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง อ้าวอ้าวป๋าทูเร่งความเร็วค่ะทุกคน เน่เน่โปโต ตูดดับกูเน่
ตกลงไปนะ
ไม่ได้เอาโดรนมาขับเนาะ
อะไรนะ
นู่นเราจะไปตรงนู้น เราจะไปตรงนู้นกันนะทุกคน ที่ที่ไปประจำ
Now we try.
ทะเลนอร์เวย์นะคะทุกคน
No way.
Norway, how is Norway?
Norway is Norway.
Norway is Norway. What is
Norway is Norway.
<laughs>
Oh,
This is cold country. You think so?
this is snow country.
Yeah, this snow country and
Cold.
yes, this snow country and cold.
And no sun.
Kan det.
ตรงไหนโดดตรงไหน
Bare hoppe fra her. Hoppe
แว่นตากูจะหลุดหรือเปล่า
ที่รักมองอีก
อุ้ยลึกว่ะ
ไม่ลึก
ไม่ลึกเนี่ย
Mamma, se.
ไม่มันลึกอ่ะ
ก็ว่ายน้ำน่ะ
มันดีปะ
ดีไม่ดีไม่ดี
Noen sånn.
นี่ตรงนี้มา
Pappa, ikke nå!
มึงไปตรงไหน
Noen.
เออมันจะลึก
เป็นไรมึงก็ขนาดนั้น
Nung.
มันตากูจะหายอ่ะ
Jeg skal
ว่ายนะ
เอาเนี่ยมายืนนี่
ไม่แล้วกูจะว่ายกลับมาขึ้นตรงไหนล่ะทีเนี้ย
ขึ้นตรงนี้แหละมันหนึ่ง
ไปว่ะ
พี่เบลล่า
อ้ายหนาว
หนึ่ง สอง เร็วเร็ว เร็ว หมวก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 ไปเลย อุ้ยหนาวอุ้ยหนาวหอยกูเนี่ย
Igjen!
โอ้ยโอ้ย โอ้ยหนาวหนาวหนาว
ขึ้นตรงไหน ขึ้นฝั่งไหน
ขึ้นตรงนี้แหละ
มันลื่นอ่ะ
ไม่ลื่น
Trekk opp her.
โอ้ยหนาวสิ เป็นไรกันลงซอน
Hjelp! Pappa!
เข้มเข้มเข้ม
อะไรเจลลี่ เข้มตานี่
I want to jump!
เดี๋ยวเข้ามาใกล้นะเยี่ยว ก่อนเจลลี่ฟิชเหรอเนี่ย
Alex, så du det? Jeg må jumpe!